คือมันมีอาการกระตุกตอนออกตัวครับ
ครับ มีเศษเหล็ก ติดอยู่แม่เหล็กก้นแท้ง
ครับ
นะฮะนี่น้ำมันโอ้โหดำมากสุดยอด
วันนี้มาดูวิธีการแก้ไขอาการเกียร์กระตุกในรถ มาสด้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ กันค่ะ เมื่อวิเคราะห์อาการเบื้องต้นโดยหัวหน้าทีมช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจเช็คความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะคะ ว่ามีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนค่ะ โดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้าไปตรวจสอบ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะทำให้เราตรวจเช็คปัญหาได้แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะทางสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ ให้ความสำคัญในเรื่องของการประเมินราคาและแจ้งลูกค้าก่อนทำการซ่อมเป็นอย่างมากค่ะ โดยทางทีมช่างนะคะ จะคอยแจ้งลูกค้าและให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาที่ทำการแก้ไขอาการต่างๆภายในรถค่ะ เนื่องจากลูกค้านะคะ มีอาการเกียร์กระตุกเข้ามานะคะ ทางทีมช่างจึงแนะนำให้ถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเปิดอ่างเกียร์นะคะ เพื่อ หนึ่ง ตรวจเช็คภายในอ่างเกียร์นะคะ ว่ามีเศษหรือผงโลหะติดอยู่ที่แม่เหล็กหรือไม่นะคะสอง เพื่อตรวจเช็คสภาพของกรองน้ำมันเกียร์นะคะ ว่าเริ่มมีการเสื่อมสภาพหรืออุดตันมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสองข้อนี้นะคะ เป็นเหตุผลอันดับต้นๆค่ะ ที่ทำให้ระบบเกียร์เกิดปัญหานะคะ เนื่องจากการไหลเวียนของน้ำมันเกียร์ถูกขัดขวางด้วยเศษโลหะหรือสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้นะคะ ทำให้แรงดันในระบบและการหล่อลื่น รวมถึงการระบายความร้อนของชิ้นส่วนต่างๆภายในเกียร์นะคะ มีปัญหาค่ะ สำหรับ มาสด้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะคะ เมื่อเปิดอ่างเกียร์ออกมาแล้วนะคะ พบเศษโลหะจำนวนมากนะคะ ที่บริเวณแม่เหล็กนะคะ และมีการอุดตันในส่วนของกรองน้ำมันเกียร์ด้วยค่ะ และนี่ก็คือสาเหตุของอาการเกียร์กระตุกของคุณลูกค้านั่นเองค่ะ และทุกครั้งนะคะ ที่มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลว ทีมช่างจะนำของเหลวที่ถ่ายออกมาใส่ภาชนะโปร่งใสนะคะ เพื่อเปรียบเทียบคุณภาพสีและการผ่านของแสงของของเหลวระหว่างของเหลวเก่านะคะ ที่ถ่ายออกมาและของเหลวใหม่ที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายกลับเข้าไปค่ะ และนี่นะคะ คือการเปรียบเทียบระหว่างน้ำมันเกียร์เก่านะคะ และน้ำมันเกียร์ใหม่หลังจากทำการเปิดอ่างเกียร์ของ มาสด้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะ น้ำมันเกียร์ที่ถ่ายออกมามีสีดำนะคะ แสงไม่สามารถส่องผ่านได้ แปลว่าเสื่อมสภาพไม่เหมาะสมกับการใช้งานแล้วค่ะ เมื่อนำอ่างเกียร์ไปล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมช่างก็จะเตรียมทำการประกอบกลับเข้าไปค่ะ ในส่วนของกรองน้ำมันเกียร์ก็จะทำการเปลี่ยนให้ใหม่ โดยน้ำมันเกียร์ที่เราเลือกให้ลูกค้านะคะ จะเป็นน้ำมันเกียร์ของ Sunsoy เอ ที เอฟ Decron นะคะ ตัวนี้จะเป็น Light Blue สำหรับระบบเกียร์ Skyactiv โดยตรงค่ะ มีคุณสมบัติโดดเด่นนะคะ ด้านการป้องกันการสั่นกระตุกเหมาะสำหรับเกียร์อัตโนมัติค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทีมช่างจะนำรถไปทดลองขับอีกครั้งนะคะ ก่อนนำรถส่งกลับคืนให้ลูกค้ากลับไปใช้งานได้อย่างสบายใจค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่าอาการรถคันนี้ทีแรกเป็นไร
เอ่อคือเจอครั้งแรกนี่คือมันมีอาการกระตุกตอนออกตัวครับ
ครับ ครับผม
แล้วอ่าผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
แล้ว search ดูร้านที่รับทำเกี่ยวกับ
อืม
คือผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอาการที่อ่าการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์
ครับ
ก็เลยอ่า search เจอร้านที่นี่แล้วก็เข้ามาใช้บริการครับ
ครับผม นะครับ
ครับ
ก็ของพี่นะฮะเป็น Mazda นะฮะ ซี เอ็กซ์ไฟว์
เอ๊ะ ครับ
นะครับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับอ่าเกียร์ออโต้ทีนี้สรุปว่าที่พี่เขาเอามาเช็คเนี่ยคือน้ำมันเกียร์ นะฮะถ่ายรูปไปแล้วน้ำมันเกียร์ดำมากคันนี้อย่างที่ที่ผมถามพี่ไงว่าเฮ้ยพี่น้ำมันเกียร์ถ่ายมายังบอกอ่าพี่ก็เลยบอกว่าให้ผมเช็คดูนะฮะเช็คดูทีนี้น้ำมันโอ้โหดำมากสุดยอดแล้วทีนี้เปิดอ่างมามีเศษ
อย่าง ใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นพวกอ่าเศษโลหะ
เศษโลหะครับ
นะครับเนาะเศษโลหะแล้วก็มีเศษเป็นพวกเศษอ่าเป็น
ใช่
สิ่ง
เป็นตะกอนอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าเป็นตะกอน ของน้ำมันเกียร์นะฮะ
ครับ
แล้วก็ อ่า มัน มีเศษเหล็ก ติดอยู่แม่เหล็กก้นแท้ง
ครับ
นะฮะแต่ว่าไม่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 เป็นเยอะนะฮะตัวนี้อย่าอย่าเพิ่งไปวิตกว่าเฮ้ยเกียร์พังหรือเปล่าอย่างวันนี้อย่าอย่าเพิ่งนะฮะ
ครับ
ขอให้เราถ่ายน้ำมันเกียร์ให้บ่อยลงหน่อยนะครับเนาะ
ใช่ครับ
เราปล่อยบางทีเราอาจจะปล่อยไว้นานมันสะสมไว้นะครับเนาะ
ครับ
นั่นแหละอย่างที่บอกแล้วก็ตอนที่ไปวิ่งนะฮะแต่พี่พี่เขาบอกว่ามีอาการอ่าสตาร์ทเครื่องเวลาออกตัวแล้วมีกระตุกนะฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
อ่าหลังจากทำไปแล้วก็
อ่า
วิ่ง
ดีขึ้น smooth ขึ้นครับไม่มีอาการกระตุกเลยครับ
smooth เลยนะครับเนาะเพราะว่า อ่าของเดิมก็มีโค้ดติดด้วยนะครับมีโค้ดเพราะว่ายังไม่ได้
ครับ
reset นะฮะไม่ได้ reset ระบบตอนนี้ก็
ใช่ครับ
reset ระบบให้พี่เนาะ
ครับ
ทีนี้เดินทางมาจากระยองแล้วก็แวะแล้วก็ทีนี้ก็พี่ก็จะขึ้นเหนือ
นครสวรรค์ กับเชียงใหม่ใช่ครับ
กลับเชียงใหม่ อ่าเดินทางกลับเชียงใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้ไกลเหมือนกันนะครับ
ได้ครับ ไกลครับ
นั่นแหละก็พี่ก็ search ดูใช่ไหม search ทางเน็ต
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ก็แวะมาก่อน
แวะมา
ก็มาสอบถามกันนะว่าพี่ก็จะมาถามกันว่าทำเวลากี่ชั่วโมงผมก็เลยคุยคุยกับพี่ว่าเออประมาณสามชั่วโมงนะพี่เดี๋ยวเช็คเบื้องต้นให้ก่อน
ใช่ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างว่าในตัวรถแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้เวลาอยู่เวลาเราจะเช็คแต่ละอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกพี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับผมก็ทีนี้ก็ไป test มาก็โอเคเลย
โอเคครับประทับใจมากดีกว่าเดิมเยอะครับ
วิ่ง ดีกว่าเดิมนะครับเนาะก็ลองใช้ดูก่อนอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับลองใช้ลองวิ่งดูก่อนถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาที่ร้านได้นะครับ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ ครับ ครับผมได้
อ่ามีเครือข่ายอยู่ลองโทรเช็คโทรอะไรได้
ครับ
ปรึกษาเรื่องรถอะไรได้นะครับเนาะทีนี้ก็
ครับผม
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวต้องพี่ก็ต้องเดินทางขึ้นเหนืออีกนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่มีอะไรก็ฝากอ่าท่านที่ใช้รถอ่าตระกูลมาสด้านะครับก็หมั่นตรวจเช็คเหมือนที่พี่เขานะเอามาสอบถามก่อนก่อนที่จะทำอะไรอ่าราคาเท่าไหร่เช็คอ่าอะไรยังไง ก็เดี๋ยวจะมีทีมช่างเขาจะแนะนำไปนะครับเนาะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรก็ทีนี้ก็แค่นี้แหละครับพี่เดินทางปลอดภัยนะพี่นะ
ครับ <chuckles> ขอบคุณมากครับผม
กลับเชียงใหม่ครับผมครับสวัสดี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 ครับ
ขอขอบคุณมากครับ
ครับผม